สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวว่าดร.เสรีแฉเครือข่ายทำลายไทย ปลุกต้านอย่ากลัวทัวร์ลง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับรองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑาอาจารย์ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับได้บอกว่า เครือข่ายทำลายไทยซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มการเมืองพรรคการเมือง ด้อมของเขาสื่อมวลชนบางรายนักวิชาการบางคนข้าราชการบางคนผู้บริหารสถาบันการศึกษาบางราย มีการเผยแพร่ข่าวสารบิดเบือนในสื่อทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์ มีการครอบงำความคิดและก็พฤติกรรมของมวลชนโดยเฉพาะเยาวชน Gen X และก็ Gen Y ใช้ยุทธศาสตร์ I.O. ด้วยการใช้โซเชียลมีเดียเป็นอาวุธ สร้างทัศนะชังชาติขึ้นมา ชังสถาบันพระมหากษัตริย์ขึ้นมา ด้อยค่าความเป็นไทยสร้างความแตกแยกขึ้นมา ใช้ความก้าวร้าวความต่ำทรามคุกคามคนคิดต่างด้วยความรุนแรงทั้งทางกายและก็ทางวาจา จงใจทำผิดกฎหมายให้ถูกดำเนินคดีแล้วก็สร้างวาทกรรมที่ว่านิติสงครามขึ้นมา ถ้าเกิดว่าฝ่ายความมั่นคงเนี่ยยังไม่มีการจัดการอย่างเข้มข้นแล้วปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ ประเทศไทยจะถูกทำลายสูญเสียความเป็นชาติสูญเสียอธิปไตย ขบวนการเหล่านี้ต้องมีคนวางแผนแล้วก็เป็นท่อน้ำเลี้ยงอย่างแน่นอน ขบวนการทำลายชาติมีต่างชาติที่ต้องการทรัพยากรของไทยอยู่เบื้องหลังแน่ๆแกนนำของขบวนการนี้ยึดหลักที่ว่าสู้แล้วรวย ด้วยความเห็นแก่ตัว ด้วยความเห็นแก่ได้ คิดแค่ว่าตัวเองจะได้อะไรแต่ไม่คิดว่าประเทศชาติจะเสียหายอย่างไร พวกเราที่รักชาติเนี่ยอาจารย์เสรีบอกว่าเราต้องพูดเรื่องที่ถูกต้องกันให้มากขึ้นนะคะ ให้ข้อมูลแก่เยาวชนของเราด้วยความกล้าหาญอย่าไปกลัวเรื่องทัวร์ลงนะคะ